สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราก็จะไปสัปเหร่อ แต่ทุกคนเราก็จะไม่ได้เป็นสัปเหร่อนะไม่กูไม่รู้เมื่อกี้ได้ยินกันไหม เฮ้ย ไม่มีหมอ ก็สุดยอดนะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบละเกือบละเกือบละ วิ่งหนีให้ไวอะวิ่งหนีให้ไวเลย วิ่งหนีให้ไว จากนั้นก็ให้เราแกล้งนะแกล้งปุ๊บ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 ไปเลย อ๋อโอเคแกล้งแบบนี้จากนั้นเราจะมาปิดไฟใหม่เนาะ ช่วงนี้ก็มินก็จัดการอยู่แล้ว <laughs> ก็คือขำมากเฮ้ยอะไรอ่ะ กดทำไมก็ไม่รู้คุณผู้ชมมันกดทำไม
เจอ
มีอะไร
เราไม่ได้เจอศพเรามากด
อ้าว what
อ๋อ
แต่แต่ตอนนี้ไม่มีหมอนะทุกคน
หนูเป็นนักวางกับดัก
ถ้าให้ผมเดานะ
ผู้โจ
ทุกคนได้ให้ผมเดานะไอ้ชมพู่อ่ะโจ๊กเกอร์ชัวชัวเลย
ไม่ใช่ แต่พูดเล่นอ่ะเราเป็น
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเป็นนินจา มีโอกาสเป็นโจ๊กสูง
นินจาก็ส่วนใหญ่โจ๊กเกอร์จะชอบมั่วบทแบบโกหกว่าเป็นฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยโจ๊กเกอร์ส่วนใหญ่อะ
เราเป็นนายอำเภอเราพูดจริงเราเป็นนายอำเภอ
ฮะ
จริงเหรอ
เราเป็นเราเป็น
เราเป็นนายอำเภอ ใครฆ่าหนูมันจะกด
อำเภอ
เอา
เราเรายิงสีขาวแล้ว
แก้หมดเลย
เออเออเออ
เราก็มากด report
ข้ามฮะ แต่กูถ้ากูเห็นถ้ากูเห็นนายเฟอร์เดือดท่อนะ
ฮ่ายำ
นายอำเภอเดอะท่อ
ฮ่าย
เออนายอำเภอเนี่ยโจ๊กเกอร์แน่ๆเนี่ย
ฮ่ายำ ไม่เราเป็นนายอำเภอเราพูดจริง
นายอำเภอเหรอ นายอำเภอ นายอำเภอหรือฆาตกรกันแน่วะมึงเนี่ย เดี๋ยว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  เป็นเลข
เพื่อ
อุ๊ยอะไรอ่ะ ทุกท่านครับผมเห็นเหตุการณ์การฆาตกรรมครั้งนี้ไอ้เหลืองมันเป็นผู้รับใช้หรือมันเป็น
เห็นไหม สีชมพูชมพูบอกว่าเป็นนี่ใช่ไหมเป็นอำเภอ
มันเป็นนักสะกดจิตทุกคนมันปาดได้อำเภอไปแล้วกูไม่รู้ว่ามันเป็นบทอะไรนะมันปาดแบบชุกให้กูดูเลย
เราเป็นนายอำเภอแล้วเราอ่ะก็ลองยิงสีชมพูดูบอกเขาบอกว่าเขาเป็นนายอำเภอใช่ปะล่ะ แล้วตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นนินจาด้วยก็ลองยิงดู
แล้วจะหัวเราะทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นนายอำเภอเหมือนกันนะ
ทำไมนายอำเภอตานี้มันมีตั้งสามคนเลยวะ
เราก็เป็นนายเราเป็นนายอำเภอ
ปกติมันจะมีสองบทไม่ใช่เหรอนายอำเภอ
แล้วก็มีนายอำเภอ
มากสุดก็ไม่ใช่สองบกไม่ใช่
ใช่ ก็แปลว่าสีชมพูอาจจะโก
เดี๋ยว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  กูว่ามันแปลกๆว่ะ
มันต้องมีใครคนหนึ่งโกหกอ่ะไม่ก็เราไม่ก็สีเหลืองอ่ะ
ไม่ไม่อ้าว
มันแล้วแต่คนจะเชื่อ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดาดิพี่ห่วย
เอ้า
แรกเดาผิดเหรอ
ไม่รู้แต่เราเห็นเธอเอามีดกระซวก
อาจจะ
เราไม่ได้ใช้มีด
งั้นเดี๋ยวเราลอง เรายองเราขอลองยิงสีเหลืองดูละกัน
เอ๊ ต่อไปมันต้องเอามีดมากระซวกตูแน่นอนเลยไอ้สีเหลืองเนี่ย
ทำ quest ดีกว่า ไร quest
เพราะฉะนั้นก็รันสิฮะรออะไร รันเลยฮะรัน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 เดินมาละมามันจะปิดไฟไปไหน เข้าใจเลย วิธีการปาดที่ง่ายที่สุดก็คือการปาดแล้วทิ้งไว้ไปเพิ่งกันดีกว่ามันมาแล้วมันมาแล้วคุณผู้ชมแอบแอบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง อุ้ยเกือบโดนหลอยแล้วท่านผู้ชม มีอะไรฟามินโดมมันหลอยตูดไปเลยนะ อะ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  นั่นไง
เหลืองวะ
กะไม่ผิด
แล้วใครเป็นคนฆ่า เหลืองเหรอหรืออะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นข้ามงั้นข้ามก่อนข้ามก่อนมีเบาะแสอะไรให้นายอำเภอในเราเรา
แต่ที่รู้ๆก็คือเมื่อกี้ ก่อนที่มันจะโดนฆ่าป่ะมันวิ่งมาหาผมด้วยเวยมันทำหน้าแบบหย่อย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 ไม่รู้อะ ไล่สีแดงกับสีฟ้ามิ้นไอ้แดงกับไอ้ฟ้ามิ้นมันเถียงอะไรกันนั่นน่ะ
มีฆาตกรหรือมีคนอยากที่คนด้วย
เออใส่คลิปไปเถอะ แต่ผมว่าแต่ผมเชื่อว่าตานี้ไม่ได้มีนักสะกดจิตแค่คนเดียว มันต้องมีมันต้องมีใครสักคนนั่นแหละที่เป็นตัวการ อีแล้วมันจะปิดไฟเลยตั้งไหนเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหแห่กันมาเต็มเลยท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมเราจะมาดูในกล้องวงจรปิดนะว่ามันจะมันเมื่อกี้มันมันทำแห่อะไรกันตรงนี้วะเนี่ยเหลือจะเชื่อ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเรามารอดูกัน นั่นไง
เป็นเกียรติอย่าง
เป็นจังไดล่ะ โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะทุกคนก็คือใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปอื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปละบาย